สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีไหมคะ ได้อ่านหนังสือ ทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ นี่คือหนังสือที่เราใช้เรียนรู้กันนะคะ เล่มแรกคือหนังสือเรียนค่ะ และเล่มที่สองคือหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงค่ะ pets แปลว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ และจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงและบอกความหมายของคำศัพท์ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงชนิดต่างๆได้ค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนควบคู่กันไปด้วยนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปในยูนิตที่ห้าค่ะ ในหนังสือเรียนหน้าที่ห้าสิบสองนะคะ Unit ไฟว์ ค่ะ My Pets แปลว่าสัตว์เลี้ยงของฉัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสัตว์เลี้ยงของฉ-ฉันเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนมีสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในหนังสือเรียนของเราเนี่ยตรงกับสัตว์เลี้ยงของนักเรียนบ้างไหม นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่ห้าสิบสองเลยนะคะ เรื่องของสัตว์เลี้ยงของฉันค่ะ My Pets นักเรียนดูหน้านั้นเลยนะคะ หน้าที่ห้าสิบสองใน exercise ที่สองด้านล่างค่ะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังนะคะ ให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามในคลิปด้วยนะ
Students' Book, Unit five, Lesson one. Exercise two. Listen, point, and say.
A cat, a dog, a bird, a hamster, a rabbit, a fish.
เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันทีละคำค่ะ ให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามครูอีกครั้งนึงนะคะ A cat หมายถึงแมวค่ะ ต่อไปคำที่สองนะคะ อ่านตามครูนะคะ A dog หมายถึงสุนัขค่ะ A bird หมายถึงนกนะคะ A hamster ก็คือหนูแฮมสเตอร์ค่ะ A rabbit หมายถึงกระต่ายนะคะ A fish หมายถึงปลาค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านตามครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ A cat, a dog, a bird, A hamster. A rabbit. A fish. หลังจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนเลื่อนไปดูในหนังสือเรียนหน้าที่ ห้าสิบสาม นะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนฟังคลิปอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็เขียนตัวเลข หนึ่งถึงหก ลงไปค่ะ ตามลำดับที่คลิปได้กล่าวไปนะคะ ตั้งใจฟังนะคะนักเรียน
Students' Book, Unit five, Lesson one. Exercise three. Listen and number the pictures.
Number one, a hamster. Number two, three birds. Number three, six dogs. Number four, five fish. Number five, four cats. Number six, two rabbits.
เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันทีละข้อนะคะ ลำดับที่หนึ่งค่ะ a hamster สองนะคะ three birds สามค่ะ six dogs สี่ค่ะ five fish number five นะคะ four cats and number six two rabbits ให้นักเรียนเขียนด้วยดินสอลงไปตามลำดับเลยนะคะ ตัวเลขตามที่นักเรียนเห็นเลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปที่หน้าที่ สี่สิบสี่ ค่ะ ยูนิตที่ ห้า นะคะ เรื่อง My Pet หน้าที่ สี่สิบสี่ ข้อ exercise ที่หนึ่ง นะคะ ให้นักเรียนลากเส้นจับคู่คำศัพท์กับรูปภาพค่ะ และแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบห้า ข้อที่สอง นะคะ ให้นักเรียนนำดินสอเขียนทับคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ทั้ง หก คำนะคะ ซึ่งเป็นชื่อของสัตว์ชนิดต่างๆ แล้วลากเส้นจับคู่คำศัพท์คำนั้นกับรูปภาพให้ถูกต้องค่ะ ด้วยดินสอนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนส่งการบ้านนะคะ มาในไลน์ส่วนตัวของปุ๊กค่ะ และหากมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป หนึ่ง ให้นักเรียนสอบถามครูปุ๊มาได้เลยนะคะ ในไลน์ส่วนตัวค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้จบกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับชื่อของสัตว์เลี้ยงชนิดต่างๆ ครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ ทำการบ้านส่งครูด้วยนะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย